วันนี้ผมจะเป็นสุลต่านอีกแล้วไอ้ วันนี้ผมจะเป็นสุลต่านอีกแล้วไอ้
รวยวอยดีอองรวยวอยเจ็บปวดรวยวอยอยาก
ใครที่สนใจ ไอ ดี FIFA Online สี่ ไอ ดี M ล้วน ราคาถูก ทั้งรับซื้อและขายนะครับ ผมแนะนำเพจนี้เลยครับ เพจแอดมินฟินนะครับ มีทั้ง ไอ ดี FIFA Online สี่ และ ไอ ดี อาร์ วี ครับ ยังไงใครสนใจสามารถติดต่อไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคครับผมทุกคนก็สวัสดีกันด้วยครับ วันนี้ผมจะเป็นสุลต่านอีกแล้วไอ้ คือกูเปิดแพ็คเป็นสุลต่านเลยนะ คือผมสังเกตนะส่วนใหญ่อะช่องอื่นๆนะจะรีวิวแค่กิจกรรมนู่นนี่นั่น แต่ช่องผมครับไม่ครับ นี่เลย ผมจะมาจัดทุกแพ็คเลยนะครับ กล่องคัดนักเตะจังไรประจำ บี โอ อี ห้าบวกหนึ่งครับ สามร้อยห้าสิบ บาท กล่องจังไร ยี่สิบ ที โอ ที ครับ สามร้อย บาทครับ กล่องจังไรประจำเดือนกรกฎาคม <laughs> กล่องจังไรอันนี้ครับ โอ้โห ไม่ได้จังไรครับ ต้องบอกก่อนว่าไม่จังไรครับ เผื่อว่าผมเนี่ยจะเปิดแล้วคุ้มครับ มาทุกคน อ่ะ เอาถูกๆก่อนละกันครับ เอาถูกๆก่อนละกัน คือผมจะบอกว่าผมจะจัดทุกแพ็คเลยนะ แพ็คพวกนี้มีอันไหนน่าคุ้มเนี่ย สี่วัน โอเค เดี๋ยวผมจัดอันนี้ให้ด้วยละกันครับ แถมไปละกันครับ โอ้โห เติมกันไปสุลต่านแล้วกูเสียกันไป เสียกันไปหลายพันแล้วเนี่ย โอเคครับ มาแพ็คแรกครับ กล่อง บี พี ห้ากล่องครับทุกคน ห้ากล่องเหี้ยสุดคือ ยี่สิบห้า ล้านครับ เมื่อกี้มันร้อยกว่าบาท ร้อยหนึ่งตกกล่องละประมาณยี่สิบ อ่ะ ตีไปตกกล่องละยี่สิบบาท กล่องละยี่สิบบาท ถ้าเกิดได้แบบ ร้อย เอ็ม อะไรเงี้ย คือคุ้มนะ ผมว่า ยี่สิบบาทได้ ร้อย เอ็ม คือคุ้ม อย่างอื่นคือเหี้ยครับ อ่ะ อันนี้ สามสิบ เอ็ม ตีไปแม่งได้ต่ำๆอยู่ละ อ่ะ ยี่สิบห้า เอ็ม ครับ อันนี้เหี้ยครับ อ่ะ <laughs> ทุกคนครับ ตามนั้นแหละครับ เหี้ยครับ กล่องแรกไปเลยคือเหี้ยมากครับ เรทเหี้ยมากครับ คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทได้ เจ็ดสิบห้า เอ็ม เมื่อกี้แล้วก็ เฮ้ย อีก หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เอ็ม แปดสิบ สองร้อย สามร้อยห้าสิบ ประมาณเกือบ สามร้อย เอ็ม นะ สองร้อย ปลายครับ สองร้อยหกสิบห้า อะไรประมาณนี้ก็นับไม่ผิดนะ สองร้อยสิบห้า กับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ผมว่าทรงๆนะ ทรงมาทางเหี้ยด้วยซ้ำครับ จัดไปแล้วครับ แพ็คแรก ต่อไปครับ แพ็คกล่องจังไรประจำเดือนจุลายครับ สี่บวกหนึ่งครับ จัดไปครับ อีกห้ากล่องครับ อีกห้ากล่องครับทุกคน คือ คือผมก็ไม่รู้นะว่าทำไมเขาไม่ทำแพ็คพวกนี้มาให้มันคุ้มบ้างเข้าใจผมป่ะถ้าเกิดทำให้มันคุ้มบ้างเนี่ยมันก็ก็ค่อนข้างโอเคครับนี่เฮ้ยแต่นี่การ์ดบนบนค่อนข้างดีนะผมไปส่องการ์ดให้ก่อนครับนี่ครับบนบนค่อนข้างดี คือถ้าเกิดได้ตั้งแต่ บี โอ อี คัสสามสิบชื่อไปเนี่ยผมว่าคุ้มห้ากล่องสองร้อยบาทใช่ไหมตกกล่องละประมาณสี่ ห้า ยี่สิบ สี่สิบบาท สี่สิบบาทครับ กะเพรากล่องหนึ่งไปแล้วครับ ไข่ดาวด้วยโอ้โห สี่สิบบาทครับ เย็ดเงาะ โอ้ สี่สิบบาทครับทุกคน ไม่เปลืองไม่เปลืองคุ้มครับคุ้ม คุ้มเฮียเลยนะ เฮียเอ้ย ไอ้เฮีย คือจะขายแต่กิจกรรมไม่ได้นะโอ้โหทุกคนครับ โอเคครับแพ็คสุดจังไรครับ อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูด้วยครับเดี๋ยวเปิดให้ดูด้วย อ่ะข้ามไปเลยครับกิ๊ก เคต้าครับ โอ้แพ็คสุดจังไรครับอันนี้ถ้าเกิดได้บวกห้ามาก็ค่อนข้างโอเคนะแต่หวังว่ามันจะเป็นบวกห้านะครับ ยี่สิบ เอ็ม ครับโอเคผมว่ามัน ไม่น่าใช่แล้วอ่ะ มันไม่น่าใช่ละมาเดี๋ยวผมไม่เปิดแม่งแล้วผมเอาอันเนี้ยสองใบคือจบเลยครับลุ้น ที เอส ครับทุกคนเผื่อได้ ที เอส ครับ มา ที เอส เฮ้ย เฮ้ย ที เอส ฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์เฮ้ย อาร์ ดับเบิลยู โอ้โหใครวะเนี่ย ไอ้เหี้ยทำผม dreadlock มาเลยมึง ทำผม dreadlock มาเลยเย็ดกระเบื้องแต่โอเคครับร้อยยี่สิบล้านแต่ผมว่าโดยรวมก็เหี้ยอยู่ดี โอ้โหเดินเลยเหรอ โอ้โหโรดิโก้ พังไปสองแล้วนะครับทุกคนพังไปสองครับต่อไปครับสามร้อยห้าสิบสามร้อยบาทครับอันนี้สามร้อยบาทครับ มาไอ้เหี้ยนี้คือลุ้น ที โอ ที เอส ได้มา ที โอ ที เอส ผมลุ้นน่ะผมว่า ที โอ ที เอส ผมว่าผมลุ้นได้ครับหกกล่องนะครับสามร้อยบาทกล่องละห้าสิบบาทครับหกห้า ห้าหกสามห้าหกหกสองสองสามแปดสี่สี่หกห้าสามสิบใช่ครับห้าสิบบาท ห้าสิบบาท โอ้ขอขอดาบร้อยขึ้นไปได้ไหมเนี่ยไอ้ตั้งแต่ดาบร้อยเห็นป่ะตั้งแต่คันนักเตะร้อยขึ้นไปจนถึงเก้าสิบสี่บวกพวกนี้ผมว่าคุ้มครับ พวกนี้ผมว่าคุ้มครับถ้าเกิดไม่ได้ตรงนี้นะไม่ได้ตรงนี้นะผมว่า ผมว่ายังไงก็เหี้ยครับผมว่ายังไงก็เหี้ยผมไม่รู้ทุกคนแบบคิดเห็นยังไง โอ้โห อันนี้เหี้ยครับห้าสิบบาทได้อย่างนี้เหี้ยครับ โอ้โห โอ้โห เฮี้ยครับเฮี้ยมากครับ คือแบบเฮ้ย โอ้ คือดวงผมเฮี้ยนะผมว่าดวงผมไม่ดีครับ โอ้ทุกคนครับ ไปแล้วครับ เปิดเปิดแพ็คให้ดูก่อนครับ โอ้โห โลเปสครับทุกคนมาครับมา เปิดต่อครับผมว่าสามใบรวดเลยแล้วกันใบเนี้ยเก้าสิบบวก ที เอส มา เฮ้ย ที เอส ที เอส ได้ลุ้นครับ ที เอส ใครวะ โอ้ เฮ้ยพันล้านโอเคโอเค โอเคโอเคพันล้านครับพันล้านไม่รู้จักนะยอมรับก่อนเลย อย่าด่าผมแรงนะครับไม่รู้จักครับแต่พันล้านผมว่าเฮ้ยโอเคเลยโอเคโอเคโอเคแพ็คนี้ไม่เจ๊งละแพ็คนี้ไม่เจ๊งละเพราะดวงผมดีครับ ที เอส มาครับ เก้าสิบสามบวก โอ้ เฮียเดินออกมาเลยเหรอบาซินโซคาเตส โซคาเตสราคาเป็น โอ้โหราคาเป็นไก่เลยครับโซคาเตสตอนนี้ครับทุกคน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห สิบ เอ็ม เย็ดกระเบื้องครับเย็ดกระเบื้องจริงๆครับตอนนี้ครับ มา สามร้อยห้าสิบบาทได้หกกล่องตกประมาณ หกสิบบาทนะหกสิบบาทได้ครับหกสิบบาท กล่องละประมาณหกสิบบาทครับอันนี้ ผมว่าแพงนะ กล่องละหกสิบบาทสำหรับผมเนี่ยสำหรับตัวผมเองอ่ะผมว่าแพงนะมาดูการ์ดกันครับการ์ดค่อนข้างโอเคนะผมว่าถ้าเกิดได้ดาร์ฟห้าสิบขึ้นไปเนี่ยเยี่ยม ได้ดาร์ฟห้าสิบขึ้นไปนี่ค่อนข้างเยี่ยมครับอันนี้การ์ดดีเลยครับสำหรับผมนะ โอ้โหร้อยเฮ้ยยังโอเคทรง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 เดี๋ยวต้องไปลุ้นครับ โอ้โหเยี่ยมีแต่ร้อยเหรอไม่เอาแล้ว โอ้โหสองร้อย หกสิบบาทได้ครับโอ้โหทุกคนครับ หกสิบบาทได้ดาร์ฟสามร้อยสองร้อยเหรอ ยี่สิบโอเค ดาร์ฟยี่สิบอย่างนี้ดาร์ฟยี่สิบอย่างนี้ไม่แย่ครับ ไม่แย่ดาร์ฟดาร์ฟยี่สิบอย่างนี้ไม่แย่ครับดาร์ฟยี่สิบผมบอกเลยว่าไม่แย่ครับ อย่างที่ผมบอกขอดาร์ฟห้าสิบขึ้นครับ สามสิบโอเคสามสิบโอเคโอเคได้ลุ้นครับได้ลุ้นฟานไดมาคือจบครับผมขอวัดดาร์ฟสองร้อยไปก่อนไม่ต้องคัดแล้วกันครับสองร้อยมันมีตัวไก่ไก่กากาเยอะครับ คัดไปก็ไม่ค่อยได้อะไร ไป เฮ้ย โอ้โห แอล เอ็ม ครับ แอล เอ็ม แดงไม่ใช่โอ้เฮียตัวเฮียนี่อีกแล้ว ตัวเดิมกูได้มึงมาแล้ว โอ้เดิน เดินเลยครับผู้รักษาประตูจัดไปครับดาบร้อย ดาบร้อยผมมองว่า ก็ก็เหี้ยค่อนข้างเยอะอะก็ก็ต้องต้องไม่คัดอะช่างมันตัวตัวกากากเยอะครับ ไป โอ้โหผู้รักษาประตูครับทุกคน เฮ้ยไม่เอาประตูดิ ทอแล้วเนี่ย ผู้รักษาประตูอีกแล้วทุกคน อะไรวะ เฮ้ย เนื้อหาการ์ดอะ ดาฟสามสิบครับทุกคน ลูดิเกอร์พวกนี้เขาบอกว่าบวกหนึ่งมันขายได้นะไม่ต้อง ผมขออัญเชิญนี่เลยครับ หลวงปู่บอลวัดเย็ดกระเบื้องมาแล้วครับหลวงปู่บอลวัดเย็ดกระเบื้องครับตัวเดียวที่ผมขอเลยขอเวอร์จิลได้ไหมหลวงปู่บอลวัดเย็ดกระเบื้อง หลวงปู่บอล วัดเย็ดกระเบื้องด้วยมือนี้แหละครับไป เฮ้ย เฮ้ยเบอร์เดอะบอยปะเดอะบอยปะเบอร์เยี่ยม เดอะบอย ร้อย M ถูกมากครับ เดอะบอยถูกมากครับตอนแรกนึกว่าแตะแตะพันล้านครับ ไม่ถึงนะครับ เควินเดอะบอยไม่ถึงครับ ตอนแรกนึกว่าแตะพันล้าน มาครับใบสุดท้ายแล้วครับ ไปเลยเฮียเจมออกมาแน่นอนทรงนี้กูดูทรงแล้วไม่ได้เอาออกเฮ้ยไม่ใช่ อังกฤษใครวะ แฮร์รี่เคนหมวยเหรอแฮร์รี่เคนหมวยหกร้อยเก้าสิบ เอ็ม โอเค แต่ผมมองว่าจากผลประกอบการอะ จากผลประกอบการอะ ไม่ควรดีใจนะ พันกว่าบาทที่โดนไปผมว่าไม่ควรดีใจนะครับโอเคครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเว็บเว็บนึงนะครับชื่อเว็บว่า Payzone นะครับซึ่งเว็บนี้นะครับเป็นเว็บเติมเงินเกมเติมเงินมือถือรวมถึงเว็บสุ่มของได้ด้วยนะครับก็คือสุ่มพวกบัตรทูบัตรการีน่าเชลอะไรต่างๆนะครับโอเคครับก่อนอื่นถ้าเกิดพวกเองจะเล่นนะเองต้องสมัครสมาชิกกันก่อนซึ่งการสมัครสมาชิกเนี่ยโคตรง่ายโคตรง่ายพี่บอกเลยเองสามารถล็อกอินด้วย Facebook เองได้เลยกดเข้าไปเลยเรียบร้อยไม่ต้องทำอะไรหรือว่าเองขี้เกียจเองกรอก username ตรงนี้รหัสผ่านอีเมลเบอร์โทรกรอกให้ถูกแค่นั้นเองครับไม่น่ามีปัญหาโอเคเดี๋ยวพี่ไปล็อกอินเข้าเว็บให้ดูก่อนไปครับ โอเคครับตอนนี้พี่ก็ล็อกอินเข้าเว็บมาแล้วใช่ไหมก่อนอื่นก่อนที่พี่จะไปสุ่มหรือพี่จะไปเติมเงินอะไรพี่ต้องเติม point เข้าไปก่อนเพราะว่าตอนนี้ point พี่เหลือศูนย์ point อ่ะเติมเงินครับสิ่งที่ง่ายที่สุดเลยเองเติมผ่าน True Wallet เลยครับและเองโอนไปที่เบอร์นี้โอนไปที่เบอร์นี้แล้วก็ใส่ reference ไอ ดี ที่เองโอนโอเคเดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปโอนเงินก่อนครับผม โอเคครับหลังจากที่ผมได้โอนไปเรียบร้อยนะครับเวลาพวกเองโอนไปเนี่ยพวกเองก็แค่เอาเลขอ้างอิงเนี่ยตรงเนี้ยเอาเลขอ้างอิงตรงเนี้ยมากรอกครับเนี่ยพี่โอนไปละเอาเลขอ้างอิงมากรอกหนึ่งนาทีเองเข้ามากดยืนยันข้อมูลอ่ะ การทำรายการสำเร็จ ปั้ง อ่ะ พี่ได้ point แล้วครับ พี่ได้ point แล้ว โอเคครับ หลังจากพี่เติมเครดิตไปแล้วหนึ่งร้อยเครดิตนี่นะฮะ พี่ได้ point แล้ว พี่จะมาสุ่มให้พวกเองดูเลย พี่บอกเลยว่า ต้องได้นะ ผมเล่นแล้วต้องได้ กูเล่นแล้วต้องได้ นี่ครับ ผมจะสุ่มบัตร True Money นะครับ ของรางวัลก็จะมีตั้งแต่ หนึ่งพันห้าสิบ ถึง หนึ่งพัน บาทครับ ก็คือสุ่มให้มันได้ป้ายพร้อมกันสามอัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วเหรอ กดแล้วเหรอ เฮ้ย ไอ้เหี้ยได้เลยเหรอ เฮ้ยอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน มันแค่แค่สิบบาทเองครับ แค่สิบเครดิตเอง โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยโอเคแล้ว โอเคแล้ว โอเคแล้ว โอเคแล้วครับ <laughs> โอเคแล้วครับ ไม่โลภครับ ไม่โลภ โอเคครับ หลังจากนั้นพี่ก็จะลองเติมเงินหน่อย ลองเติมเงินหน่อย ซึ่งสิ่งพี่จะเติมก็คือ นี่ครับ พอพี่ใช้ เอ เอส ไง พี่เติมเลย เบอร์มือถือของพี่เองครับ นี่ครับจำนวน สิบ บาท เติมให้ดู ปึ้ง ยืนยันในการทำรายการครับ โอเคครับ หลังจากเองกรอกทุกอย่างเสร็จสิ้นเรียบร้อยใช่ไหม เองก็มาเช็คตรงนี้ครับ นี่ครับ มันกำลังเติมให้ครับ เบอร์มือถือผม ใช่ไหมจำนวนเงิน เครือข่าย และก็สถานะครับ ซึ่งก็เรียบร้อยเนาะ ตอนนี้ก็กำลังรอสถานะมันเงินมันเข้าในระบบผมครับ โอเคครับ ถ้าเกิดว่ามีใครสนใจนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ Payzone เนี่ยไว้ให้ด้านล่างเลยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผม ยังไงก็ทุกคนครับ ถ้าเกิดทุกคนชอบแนวนี้นะ ถ้าเกิดชอบแนวนี้เนี่ย เนี่ยมาไล่แพ็คให้ดูเลยเนี่ย ถ้าเกิดชอบแนวนี้ไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจที่ผมเสียเงินนะครับ ไงก็ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมจนจบครับ ฝากกดไลค์นะ กดไลค์ให้หน่อยครับ กด Subscribe กดคอมเมนต์กันครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ขอบคุณมากครับทุกคน